เป็นเขื่อนที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีค่ะ เรียกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในภาวะวิกฤตเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าบนเขื่อนค่ะ ปรากฏมีรอยร้าวขึ้นมาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญออกมาประกาศเตือนบอกว่าเขื่อนอาตาเติร์กนั้น มันสามารถที่จะแตกออกมาได้ทุกเวลาเลยทีเดียว เขื่อนอาตาเติร์กนั้นถือว่าเป็นเขื่อนที่ตุรกีสร้างขึ้นค่ะ เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ แล้วก็เพื่อทดน้ำที่ราบในภูมิภาคด้วย สันเขื่อนเนี่ยมีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตรนะคะ หรือก็ประมาณสัก ห้าร้อยห้าสิบสี่ ฟุต มีความยาวของเขื่อนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เมตร ก็ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ฟุตนะคะ มีความสามารถในการกักเก็บน้ำได้เนี่ย สี่สิบแปดจุดเจ็ด ลูกบาศก์กิโลเมตรนะคะ คือ หนึ่ง ลูกบาศก์กิโลเมตร มันจะเท่ากับ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นก็คำนวณออกมานะคะ เขื่อนแห่งนี้จะมีความจุของปริมาณน้ำได้ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะคะ คือจุปริมาณน้ำเอาไว้มหาศาลมากๆค่ะ คือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็มาเทียบกับเขื่อนในบ้านเรานะคะเขื่อนอาตาเติร์กใหญ่เป็นสามเท่าของเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตาก คือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเนี่ยว่าใหญ่แล้วนะคะ มีความจุของน้ำเนี่ยประมาณสักกว่า หมื่นสามพัน ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่าเขื่อนอาตาเติร์กใหญ่ถึงสามเท่าของเขื่อนภูมิพลเลยทีเดียวค่ะ